สวัสดีค่ะ แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดลาบกระดูกหมูอ่อนใส่บักลินฟ้านะคะ ต้มให้มันเข้ากันและให้มันเปื่อยก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำปลาเลยจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ พริกป่น ผงนัว น้อยหลายแล้วแต่มัก บ่กินแล้วก็แล้วแต่นะจ๊ะ ความชอบสุดแท้แต่ บีบบักนาวใส่จ้ะ นี่เราจะจ่งน้ำไว้ในหม้อนิดนึง น้ำที่ต้มนะคะ เพราะว่าเฮาใส่ข้าวคั่วไปแล้วมันสิข้น มันสิแข็งไปนะคะ มันสิบ่มีน้ำ แม่น้อยมักกินเปรี้ยว ก็สิเฮ็ดเปรี้ยวแน่ ตามความชอบ คนให้เข้ากันค่ะ ซิมเบิ่งนะคะ ขาดผง ขาดเค็มหน่อยนึงนะคะ ใส่เกลือแทนนะคะ ใส่หอมแดงลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ผักชีลงไปนะคะ ใครมีผักหยังก็ใส่นะคะ สำหรับผักลาบ แม่น้อยบ่มีผักหลาย มีแค่นี้ก็จะใส่แค่นี้นะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อย เดี๋ยวแม่น้อยเทใส่จานให้เบิ่งนะคะ ง่ายๆ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ลาบกระดูกหมูอ่อนใส่บักลินฟ้าเฮาก็แล้วเรียบร้อยนะคะ ผักกับแม่น้อยก็สิมีผักแพว ผักหัวเสือ บักถั่วนิดหน่อยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจรักนะ จุ๊บๆ